เริ่มต้นด้วยคำว่า สัตตมหาสถานนะสัตตมหาสถาน ไปที่ คำศัพท์นะครับ สัตตมหาสถานแปลเห็นไหมลูก memorials แปลว่าที่ระลึกนะดังนั้นลูกมาจดนิดหนึ่ง ความรู้เรื่องสัตตมหาสถาน สัตตมหาสถานนี่เขียนอย่างนี้ สัตตมหาสถาน บรรทัดใหม่ สัตตมหาสถาน คือ คือ ที่ระลึก ที่ระลึก ถึง สถานที่สำคัญ สถานที่สำคัญ เจ็ดแห่ง ที่ระลึกถึงสถานที่สำคัญเจ็ดแห่ง ที่พระพุทธองค์ทรง เสด็จไปเสวยวิมุตติสุข ที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จไปเสวยวิมุตติสุข แปลว่าสุขที่เกิดขึ้นจากความสำเร็จนะ เรียกวิมุตติสุข งั้น สัตตมหาสถานคือที่ระลึกถึงสถานที่สำคัญเจ็ดแห่ง ที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จไปเสวยวิมุตติสุข แห่งละ หนึ่งสัปดาห์ แห่งละหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่ทรงตรัสรู้ นะ งั้น เจ็ดแห่งแห่งละเจ็ดวันรวมกันทั้งหมดสี่สิบเก้าวันนะ ก็คือหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วเนี่ย พระพุทธองค์ ยังไม่ได้รีบเร่งยังไม่ได้ทรงเทศนาให้ใครฟังนะ ทรงประมวลวิเคราะห์ แล้วก็ทรง คิดถึงแนวทางนะที่ว่าจะสอนสรรพชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ฟังรับฟังธรรมะของพระองค์อย่างไรนะจึงจะเข้าใจได้โดยง่าย นะก็คือหมายถึงว่าไปเตรียมการสอนแล้วก็ทรงเสวยวิมุตติสุขด้วยนะครับ เจ็ดแห่งแห่งละหนึ่งสัปดาห์นะ เรียกว่าสัตตมหาสถาน นั้น ถ้าจะแยกคำนะลูกแยกคำออกมาเลยก็คือสัตตะเนี่ยคำนี้แปลว่าเจ็ด มหา แปลว่ายิ่งใหญ่ สถาน แปลว่าที่ ก็คือสถานที่ ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญเจ็ดแห่ง นะ ก็คือตามพุทธประวัติที่พระองค์เสด็จไปนะฮะ สัปดาห์อันนี้ไม่ต้องจดนะลูกสัปดาห์แรก นะนั่งอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เจ็ดวันนะสัปดาห์แรกนั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์เจ็ดวันเรียกว่าปฐมสมโพธิบัลลังก์ สัปดาห์ที่สองทุติยอนิมิตสังก็ไปยืนจ้องต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยความขอบคุณ เจ็ดวัน สัปดาห์ที่สามตติยะจงกรมเศรษถัง ทรงเดินเสด็จจงกรมไปมาระหว่างจุดที่ยืนกับต้นโพธิ์เจ็ดวัน สัปดาห์ที่สี่จตุถะรัตนครัง ทรงนั่งประทับแล้วแยกหลักธรรมของพระองค์นะเริ่มรู้แล้วล่ะว่ามนุษย์เรา ความจริงแล้วมนุษย์ก็เหมือนบัวที่ไม่ได้มีการระดับการรับรู้เท่ากันระดับสมองของมนุษย์ก็เหมือนกับบัวที่อยู่ต่างระดับ ใต้น้ำปริ่มน้ำพ้นน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เลยแยกหลักธรรมะออก ที่เราเรียกว่าไตรปิฎกนะฮะ ดังนั้นเหล่าเทวดาทั้งหลายก็เลยมาสร้างรัตนครังก็คือเรือนแก้วถวายนะให้ทรงประทับ ว่าพระพุทธองค์นั้นจะทรงออกเทศนาสั่งสอนแล้วนะ ต่อไป สัปดาห์ที่ห้า อ่าแล้วก็เรียกว่าปัญจอัชปาลนิโคต อย่างรูปกลางเนี่ยนั่นก็คือสัปดาห์ที่ห้า ทรงนั่งประทับใต้ต้นไทร และมีเหล่าบรรดา ลูกสาวพญามารนางตัณหานางราคะนางอรดี มารำยั่วยวนทดสอบว่าพระพุทธองค์จะสามารถตัดกิเลสได้แล้วจริงหรือไม่นี่เป็นต้นนะ สัปดาห์ที่หกชกะมุจลินนันจะ รูปขวามือลูกนะ ทรงเสด็จไปนั่งริมสระมุจลินนะแล้วเกิดพายุใหญ่พัดมา แล้วก็พระองค์ก็ไม่ทรงย่อท้อต่อการนั่งเจริญภาวนานะ จนพญานาคที่อยู่ในสระน้ำนั้น เห็นว่าพระพุทธองค์จะเป็นอันตรายต่อพายุใหญ่ที่พัดมาเนี่ย ก็เลยถวายตัวนะมาเป็นผู้ช่วยเหลือเป็นเกาะกำบังป้องกัน ภัยที่จะมาจากพายุฝนได้นะ ก็เลยเรียกว่า พญานาคมุจลินนะ ต่อไปสัปดาห์ที่เจ็ดก็คือสัตตราชายตนังนะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราบรรดา พระอินทร์มาสร้างสมอทิพย์ถวายนะ เห็นว่าพระพุทธองค์นั้นไม่ได้ เสวยอะไรเลยเป็นเวลา นานแล้วนะ เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว ก็เลยสร้างผลสมอทิพย์มาถวายนะ รวมกัน ดังนั้น ที่วัด ที่เขาสร้างที่ระลึกพวกนี้ นะถือเป็นเจดีย์ประเภทหนึ่งนะในวัด เรียกว่าบริโภคเจดีย์ ก็คือเจดีย์ที่ระลึกถึงสถานที่ที่พระพุทธองค์เคยใช้เคยไปอย่างนี้เป็นต้นนะ สัตตมหาสถาน ที่แรกที่สร้างในประเทศไทยเลยนะก็คือที่วัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ สร้างโดยเจ้าหลวงดิลกราชนะประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ส่วนที่ที่สองก็คือที่วัดพระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคาย สร้างโดยสมเด็จพระชัยเชษฐานะ ส่วนที่ที่สามก็คือที่วัดสุทัศน์เทพวรารามที่กรุงเทพมหานคร นะสร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะ รวมๆกันทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าสัตตมหาสถาน ภาษาอังกฤษ memorials นะใช้คำว่า memorials แปลว่าที่ระลึก นะ of the seven great places สถานที่สำคัญเจ็ดแห่ง that the Buddha ที่พระพุทธองค์ went to meditate ทรงไปนั่งเจริญภาวนา one week each แห่งละ หนึ่งสัปดาห์ after the enlightenment หลังจากที่ทรงตรัสรู้นะคะ เรียกว่าสัตตมหาสถานนะ the seven great places คำต่อไป สังฆะ สังฆะ the Buddhist monks the Buddhist monk นะสังฆะ the Buddhist monks อาจารย์เอาคำว่า Buddhist มาขยายเพราะว่า monk ที่เป็นนักบวชเนี่ยนะในบางศาสนาศาสนาอื่นเขาก็มี monk นะ ดังนั้น เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เราจึงเอาคำว่า Buddhist มาขยาย ให้ชัวร์ไปเลยนะว่าเป็น พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา the Buddhist monks นะ คำศัพท์ต่อไป พระสงฆ์สองฝ่ายนะสองฝ่ายก็คือ ฝ่ายที่เจริญใน พระไตรปิฎกธุระและฝ่ายที่เจริญ ในพระ วิปัสสนาธุระนะ ลูกเอาสมุดมาจด ความรู้เรื่อง พระสงฆ์สองฝ่าย ความรู้เรื่อง พระสงฆ์สองฝ่าย จดไปก่อนนะลูกเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังทีเดียวนะคะ บรรทัดใหม่ พุทธศาสนา ลัทธิลังกาวงศ์ พุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์นะ แบ่งพระสงฆ์ ออก ตามกิจธุระสำคัญ เป็นสองฝ่าย พุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ แบ่งพระสงฆ์ตามกิจธุระสำคัญ ออกเป็นสองฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง หนึ่ง ฝ่าย คามวาสี ฝ่ายคามวาสีคอควาย สระอามอม้า วอแหวนสระอาสอเสือสระอีคามวาสี วงเล็บ คาม เท่ากับคามะ หมายถึงเมือง คาม หรือบางทีทางเหนือจะเรียกว่ากามนะเช่นเวียงกุมกามอย่างนี้เป็นต้นกาม คาม คามะ หมายถึงเมืองปิดวงเล็บ คือ พระสงฆ์ ที่อาศัย อยู่ในเขตของเมือง หรือในกำแพงเมือง นะ สงฆ์กลุ่มนี้ มีกิจธุระสำคัญคือ พระไตรปิฎกธุระ พระไตรปิฎกธุระ เช่น การทำสังคายนาพระไตรปิฎก การทำสังคายนาพระไตรปิฎก การเทศนา หลักธรรม รวมถึง งานพิธีกรรมต่างๆนะรวมถึงงานพิธีกรรมต่างๆนั้นกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มพระที่อาศัยในเมืองเรียกว่าคามวาสี จะมุ่งเน้นในเรื่องของพระไตรปิฎกธุระการเผยแผ่เทศนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ หรือการ พิงานพิธีกรรมต่างๆอันนี้รวมถึงงานพระราชพิธีของเจ้านายด้วยนะพระราชพิธีของ พระเจ้าแผ่นดินและ พระบรมวงศานุวงศ์นะ พระสงฆ์กลุ่มนี้ ต่อไปพระสงฆ์กลุ่มนี้ หรือฝ่ายนี้ มีพระสังฆราชคือ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ พุทธะแล้วก็โคขอระคังนะลูก โคสาสอบรสี สมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์ นะ จำไว้ว่าสมัยก่อนจะมีพระสังฆราชแยกกันนะลูกพระสังฆราชไม่ได้มีองค์เดียวเหมือนอย่างในปัจจุบัน สมัยก่อนจะมีพระสังฆราชเป็นสองฝ่าย นะฝ่ายหนึ่ง ก็มีพระสังฆราชของตนเองนะอ่ะฝ่ายที่หนึ่งต่อไปสอง ฝ่ายอรัญญวาสี ฝ่ายอรัญออ่างรอเรือไม่หันอากาศยอหญิง แล้วก็วาสี วงเล็บ อรัญ หมายถึงป่าดง อรัญหมายถึงป่าดงปิดวงเล็บ คือ พระสงฆ์ที่อาศัย อยู่นอกเขตเมือง หรือนอกกำแพงเมืองนะ เรียกว่าอรัญญวาสีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านอาศัยอยู่ในป่าดงดิบในห้วยขาแข้งอะไรไม่ใช่นะ อาศัยอยู่ในวัดที่อยู่ชานเมืองนอกเขตเมืองไม่ได้อยู่ในเขตของเมือง สามารถ คนสามารถไปทำบุญ ที่ท่านได้ใกล้ๆไม่ไปไกลมากแต่ว่าอยู่นอกเขตเมืองเท่านั้นเองนะ ฝ่ายอรัญญวาสี สงฆ์กลุ่มนี้ มีกิจธุระสำคัญคือ วิปัสสนาธุระ นะวิปัสสนาธุระ ไม่นิยมสร้าง สิ่งก่อสร้าง และไม่นิยมรับกิจนิมนต์ต่างๆนะ อันพระสงฆ์กลุ่มนี้จะมุ่งเจริญทางด้านวิปัสสนาธุระเป็นหลัก เราไปถึงเราจะเห็นท่านนั่งปักกรดอยู่ตามที่สงบสงบต่างๆและวิปัสสนากรรมฐาน และบางที่ท่านก็จะทำกรรมฐานไม่ได้นั่งอย่างเดียวนะยืนกรรมฐาน เดินกรรมฐาน นะ นอน สีหไสยาสน์หรือนอนกรรมฐานนั่งยืนนอนเดิน ตาม เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐานสูตรนะ คือสงฆ์กลุ่มนี้จะเน้นเฉพาะการวิปัสสนากรรมฐานอาจดต่อ สงฆ์กลุ่มนี้ มีพระสังฆราชคือ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะ สมเด็จพระวรรณรัตน์ ถือว่าเป็นพระสังฆราชฝ่ายอรัญญวาสีนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ขออธิบายก่อน ลัทธิลังกาวงศ์คืออะไรดูรูปนะลูก นี่คือรูปของประเทศอินเดีย นะ จินแล้วแต่จินตนาการคนจะมองนะสำหรับอาจารย์ชลี คิดว่าคล้ายๆหูช้างอ่ะหูช้างนะคะ และอินเดีย แล้วก็ตรงตอนใต้ของอินเดียเลยเนี่ยเลยอินเดียลงไปในมหาสมุทรอินเดียเนี่ยก็คือเกาะลังกาศรีลังกาเห็นไหม นั้นอินเดียก็จะมีเส้นยี่สิบเนี่ยเป็นเส้นขวางกั้นสำคัญนะ อันเหนือเส้นยี่สิบขึ้นไปจะถือว่าเป็นอินเดียตอนเหนืออินเดียฝ่ายเหนือ ตอนล่างของเส้นยี่สิบลงมาก็จะเป็นอินเดียใต้ อารยธรรมโบราณของอินเดียนะส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนเหนือเพราะว่าอะไรเพราะว่าติดกับเทือกเขาหิมาลัยนะหิมาลัยอยู่ตรงนี้จึงเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญสำคัญเห็นไหม แหล่งแม่น้ำสำคัญสำคัญ นั้นพระพุทธองค์ท่านก็เนี่ยทรงอยู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะ ทรงประสูติ ทรง แสดงธรรมครั้งแรกออกเทศนาสั่งสอนต่างๆอยู่บริเวณตรงนี้นะ จนกระทั่ง หลังจากที่พระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปเกือบสามร้อยปีนะพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ถึง อะไรสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยทรงนับถือพุทธศาสนามากเถรวาทนะ ทรงเห็นว่าถ้าพระพุทธศาสนา อยู่แต่ในแต่อินเดียเนี่ยนะต่อไปในภายภาคหน้า พุทธศาสนาก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ ดังนั้นพระองค์จึง แสดงตนเป็นมหาศาสนูปถัมภก ส่งพระเถระให้นำพระพุทธศาสนาออกไปประดิษฐานอย่างที่ต่างๆเก้าเส้นทาง นะ หนึ่งในเส้นทางนั้นก็คือที่ สุวรรณภูมิก็คือแถวบ้านเราเนี่ยนะไทยแลนด์พม่าอะไรพวกนี้นะสุวรรณภูมิ และอีกหนึ่งเส้นทางก็ไปที่ศรีลังกาเนี่ย ลงไปทางตอนใต้นะศรีลังกา ดังนั้น หลังจากนั้นนะหลังจากพุทธศตวรรษที่สามไปแล้วเนี่ยพุทธศาสนาก็ไปประดิษฐานอย่างสถานที่แห่งใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยที่ลังกา ดังนั้นพุทธศาสนา ในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะ ก็จะมีพระเถระจากลังกานำพระพุทธศาสนาออกมาเผยแผ่ นะถือว่าเป็น generation ต่อไปเนี่ยเราเรียกว่า generation จากลังกาเขาจึงเรียกว่าลัทธิลังกาวงศ์นะ ลัทธิลังกาวงศ์ นั้นในลัทธิเนี่ยจะแบ่งพระสงฆ์ออกเป็นสองฝ่ายก็คือ ฝ่ายที่มุ่งเน้นในวิปัสสนาธุระเรียกว่าฝ่ายอรัญญวาสี และฝ่ายที่มุ่งเน้นในเรื่องพระไตรปิฎกธุระ เรียกว่าฝ่ายคามวาสีนะ อ่ะ แปล อรัญญวาสี the forest residing monks forest แปลว่าป่า forest residing monks the monks living in the forest tradition ขีดเส้นใต้ตรงนี้ลูก forest tradition แปลว่าธรรมเนียมแบบป่า who concentrate ผู้ที่ มุ่งมั่นมุ่งเน้นมุ่งเป้า on the meditation practice ในการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน นะ ต่อไป คามวาสี the town residing monks พระที่อาศัยอยู่ในเมือง นะ the monks living in the town monastery คำนี้แปลว่าวัดวาอารามนะลูก monastery นะ town monastery วัดในเมือง who concentrate ผู้ที่มุ่งเป้ามุ่งมั่น to propagate propagate แปลว่าเผยแผ่ the Buddha's teachings หลักธรรมคำสอนนะ and monastic functions ใช่ไหม monastic เป็น adjective มาจากคำว่า monastery functions ก็คือกิจกรรม ที่เกิดขึ้นในวัด กิจกรรมทางวัด หรือจะเรียกรวมๆกันก็คือ งานพิธีกรรมต่างๆนั่นเองนะ อ่ะอันนี้ก็คือฝ่ายคามวาสีนะครับ คำต่อไป Supreme Supreme Patriarch Patriarch ถ้าพูดให้เป็นสปีดเต็มๆก็คือ Supreme Patriarch Supreme Patriarch หมายถึงพระสังฆราชนะสมเด็จพระสังฆราช Supreme Patriarch จำไว้ว่าสมัยก่อนมีสององค์นะที่เราให้ฟังเมื่อกี้คำต่อไป Abbot A B B O T Abbot นะ Abbot แปลว่าท่านเจ้าอาวาสหรือท่านอธิการเจ้าของวัดนะ The Abbot the Temple Abbot ก็คือเจ้าอาวาสวัดนะครับต่อไป His Holiness พระอันนี้เป็นคำเรียกคำนำหน้านามที่เรียกพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ต่างๆนะหลังจากนั้นก็ตามด้วยชื่อแล้วก็ตามด้วยตำแหน่งของท่านสมมุติว่าท่านเจ้าอภเจ้าอาวาสชื่อพระอะไรอะพระวีระธรรมมุนีนะท่านเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรสมัยโบราณนะท่านเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรเวลาเราเรียกท่านเราก็เรียกว่า His Holiness พระวีระธรรมมุนีนะ The Temple Abbot ท่านเจ้าอาวาสหรือท่านพระสังฆราชนะองค์ที่แล้วเราก็ใช้คำว่า His Holiness พระญาณสังวรนะ The late Supreme Patriarch ท่านเจ้าอาวาสเอ้ยขอโทษท่านพระสังฆราชองค์ก่อนนะงั้น His Holiness พระแล้วก็ตามด้วยชื่อท่านนะครับคำต่อไป Buddhist Novice The Buddhist Novice ก็คือสามเณรนะสามเณรสามเณรที่บางคนอธิบายว่ายังบอยมังนะเราใช้คำนี้ The Buddhist Novice คำต่อไป The Buddhist Nun The Buddhist Nun ก็คือแม่ชีนะแม่ชีที่นุ่งผ้าสีขาวโกนผมอาศัยอยู่ในวัดถือศีลอยู่ในวัดนะมีหน้าที่รักษาศีลแล้วก็คอยปฏิบัติอะไรอ่ะทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อยของวัดนะ Buddhist Nun คำต่อไป devotee หรือ layman layman นี้แปลว่าพวกฆราวาสนะ พวกคนสามัญที่ไม่ใช่นักบวชแต่เข้าไปถือศีลในวัด เข้าไปปฏิบัติธรรมในวัดนะ พวกฆราวาสที่เข้าไปรักษาศีล ห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่สิบห้าวันนะ บางคนก็นุ่งขาวห่มขาวอะไรอยู่ในนั้นเพื่อให้ สร้างสัญลักษณ์ให้ชัดเจนนะเรียกว่าพวก layman พวกฆราวาส ต่อไป monastic มาจากรากคำว่า monastery ซึ่งแปลว่าเกี่ยวกับวัด rank ยศถาบรรดาศักดิ์ นั้น monastic rank ก็คือสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ หรือยศของพระนั่นเองนะสมณศักดิ์ พระสงฆ์เนี่ยจะมีสมณศักดิ์นะพระเจ้าแผ่นดินจะพระราชทานสมณศักดิ์ให้นะ แล้วก็จะมีพัดยศพระราชทานให้ด้วยนะ คำต่อไป a highly venerated monk แปลก่อนนะ a highly venerated monk พระสงฆ์ venerated สักการะบูชา highly อย่างสูง คือพระสงฆ์ที่ได้รับการสักการะบูชาเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูง Who is regarded ผู้ซึ่งถูกถือว่า holy individual เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ นะเมื่อแปลรวมๆกันนะก็หมายถึงพระเกจิอาจารย์ เวลาเราไปตามวัดเรามักจะเห็น ประติมากรรมของพระเกจิประติมากรรมของพระสงฆ์องค์สำคัญสำคัญที่มีชื่อเสียงเช่น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หรือรูปของหลวงพ่อคูณ หรือรูปของหลวงปู่ทวดอย่างนี้เป็นต้นนะ เวลาที่เรา จะอธิบายให้ ฝรั่งฟังเนี่ยเราอาจจะเนี่ยใช้คำนี้ His Holiness พระหลวงปู่ทวด a highly venerated monk พระสงฆ์ที่ได้รับการสักการะอย่างสูง who is regarded as holy holy individual ผู้ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ บรรลุธรรมชั้นสูงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อไปคำสุดท้ายของเทปนี้คือ monk's robe หรือ monastic robe robes แปลว่าผ้าคลุม งั้นจะใช้คำว่า monk's robes monastic robes ก็ได้แปลว่าผ้าจีวรพระสงฆ์ผ้าไตรจีวรนะตรงนี้ขีดทิ้งลูก consist of ขีดทิ้งไปเลยเพราะเดิมทีอาจารย์มีคำศัพท์แยกกันก็คือผ้านุ่งผ้าคลุมผ้าสังฆติอันนี้เอาคำศัพท์แค่นี้พอคือ monk's robe คือผ้าจีวรพระสงฆ์นะครับอ่ะสำหรับเทปนี้ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับ